ลักษณะบางอย่างที่เรามีกันมาตั้งแต่เกิดจนเป็นเรื่องปกติ จนอาจยังไม่รู้ว่าลักษณะนี้ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่หายากที่มีเพียงคนบางส่วนบนโลกเท่านั้นนะครับ Abdulthaitube วันนี้ขอเสนอ สิบสาม ลักษณะที่บอกว่าเราเป็นมนุษย์หายาก ใครมีไปดูกันเลยครับ หนึ่ง คนที่ต้องการเวลานอนน้อย ปัจจุบันพบยีนกลายพันธุ์ชนิดหายากในคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งทำให้ต้องการเวลานอนน้อยกว่าคนทั่วไป เซลล์สมองตื่นตัวง่าย และมีช่วงเวลาตื่นยาวนานกว่า โดยลดเวลานอนจาก แปด ชั่วโมง เหลือเพียงแค่ หก ชั่วโมง คือยีน DEC ทู แต่เป็นยีนที่พบได้ยากมาก โดยอาจจะพบแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้น และยังมียีนอีกตัวที่หายากกว่าอยู่ในผู้นำประเทศหลายคน เช่น โดนัลด์ ทรัมป์ หรือ อังเกลา แมร์เคิล โดยเราเรียกคนกลุ่มแบบนี้ว่า sleepless elite เป็นคนที่นอนน้อยและทำงานเยอะ โดยให้เวลานอนเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงต่อคืน พวกเขามียีน ADRB1 ซึ่งทำให้ต้องการเวลานอนน้อยกว่าคนทั่วไป และตื่นขึ้นมาทำทุกอย่างได้ โดยไม่มีอาการเพลีย และยังไม่ส่งผลเสียต่อระบบเผาผลาญ และวงจรการนอนหลับเหมือนคนทั่วไปอีกด้วยกล่าวคือมีช่วงเวลาการนอนที่น้อยลง แต่มีประสิทธิภาพมากกว่าคนทั่วไป โดยในปัจจุบันพบยีนนี้ในสายพันธุกรรมมนุษย์แค่ ห้าสิบ ตระกูลเท่านั้น สอง ห่อลิ้นได้ มีคน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ห่อลิ้นได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่พับลิ้นเป็นครึ่งหนึ่งได้ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่พับลิ้นเป็นสามแฉกได้ตามตำราเรียนการห่อลิ้นเป็นผลที่ส่งต่อมาจากลักษณะทางพันธุกรรม ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์มองว่าภาษาและสภาพแวดล้อมของบุคคลก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย โดยมีชาวอินเดียนแดงจำนวนมากที่ห่อลิ้นได้ สาม มีกล้ามเนื้อ palmaris longus เป็นกล้ามเนื้อที่ข้อพับแขน ซึ่งเมื่อคุณชูสามนิ้ว หรือเอานิ้วก้อยแตะนิ้วโป้ง กล้ามเนื้อที่ว่านี้จะโผล่ขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นลักษณะของบรรพบุรุษของเราที่ต้องใช้กล้ามเนื้อนี้ในการปีนต้นไม้ แต่ปัจจุบันเราไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว กล้ามเนื้อที่ว่านี้จึงหดหายไปตามเวลา โดยมีมนุษย์พันธุ์คอเคเซียนแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่มีกล้ามเนื้อนี้ ส่วนสายพันธุ์อื่นจะมีมากกว่า และบางคนอาจมีกล้ามเนื้อนี้สองมัด ในขณะที่บางคนมีแค่มัดเดียว ปัจจุบันกล้ามเนื้อนี้ไม่ได้มีความสำคัญมากในทางการแพทย์ จึงสามารถใช้ตัดมาทดแทนกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆที่บาดเจ็บได้ สี่ กระดิกหูได้หรือยักคิ้วแยกกันได้ เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการของมนุษย์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปสามารถกระดิกหูตามทิศทางของเสียงได้เป็นปกติ แต่เมื่อส่วนนี้ไม่ได้ถูกใช้งาน ความสามารถนี้ย่อมเลือนหายไปตามกาลเวลา โดยมีเพียงประชากรเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่สามารถกระดิกหูได้ตามธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องฝึก โดย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถกระดิกหูได้ข้างเดียว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กระดิกได้ทั้งสองข้าง และมีแนวโน้มว่าคนที่กระดิกหูได้ก็สามารถยักคิ้วแยกกันทั้งสองข้างได้เช่นเดียวกัน เพราะกล้ามเนื้อใบหน้ามีความแข็งแรงมากกว่า ห้า จามในขณะที่ยังลืมตาได้ การปิดตาในขณะจามนั้นเป็นการปกป้องดวงตาจากอนุภาคต่างๆที่ออกมาจากรูจมูกของเราเวลาที่จาม ซึ่งเมื่อเข้าตาไปอาจทำให้เกิดการระคายเคืองและอักเสบ อีกทฤษฎีหนึ่งคือการจามเป็นการไล่ลมและสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกาย ดังนั้นการสมองจะสั่งการให้มีการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ควบคุมบริเวณหลอดอาหาร หูรูด รวมถึงกล้ามเนื้อเปลือกตาด้วย ทำให้เวลาจามเราไม่สามารถเปิดตาได้ แต่สำหรับคนที่จามขณะลืมตาได้ แสดงว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่หายากมากทีเดียว หก มีลักยิ้ม มีเพียงร้อยละยี่สิบของประชากรบนโลกเท่านั้นที่มีลักยิ้ม ซึ่งเกิดจากความบกพร่องของกล้ามเนื้อไซโกมาติกเมเจอร์บนใบหน้าในขณะที่ยังเป็นตัวอ่อน ทำให้มีกล้ามเนื้อส่วนนั้นสั้นกว่าคนปกติทั่วไป เวลายิ้มจึงเกิดเป็นรอยบุ๋ม อาจจะมีอยู่ชั่วคราวหรือตลอดไปก็ได้ เพราะเมื่อเติบโตขึ้นกล้ามเนื้อก็จะมีการพัฒนาขึ้น โดยการที่มีลักยิ้มนั้นมักจะเกิดในคนที่มีแก้มเยอะ เจ็ด จั๊กกะจี้ตัวเองได้ ปกติคนเราจั๊กจี้ตัวเองไม่ได้ เพราะเมื่อเราสัมผัสร่างกายตัวเอง จะทำให้ประสาทสัมผัสทำงานน้อยกว่าเวลาที่ถูกคนอื่นสัมผัส ซึ่งสมองของเราสามารถแยกแยะได้ว่าเป็นคนอื่นหรือตัวเอง มีมนุษย์ส่วนน้อยเท่านั้นที่เกิดความผิดปกติในการทำงานของสมอง ทำให้สมองไม่สามารถแยกแยะความแตกต่างนี้ได้ผู้ที่มีอาการนี้อาจไม่สามารถแยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับสิ่งที่คิดขึ้นมาเองได้อีกด้วย แปด มีตุ่มเล็กๆบนใบหูเรียกว่า Darwin Tubercle Darwin tubercle เป็นกล้ามเนื้อมัดที่สามที่ยื่นออกมาจากใบหูด้านบน ซึ่งถูกระบุโดยชาลส์ดาร์วิน บิดาด้านธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ โดยตุ่มนี้ปัจจุบันยังถูกใช้ในการตรวจจับทิศทางของเสียง โดยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นสุนัขและแมว โดยมีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์โลกเท่านั้นที่มีตุ่มเล็กๆนี้ ซึ่งเชื่อกันว่าคนที่มีจะมีการรับรู้เสียงได้ดีกว่าคนที่ไม่มี เก้า มีภาวะ tetrachromacy ภาวะ tetrachromacy ภาวะนี้มีเป็นปกติในสัตว์อื่น เช่น ปลา นก หรือแมลง แต่สำหรับมนุษย์ที่มีภาวะนี้ ข้างในดวงตาจะมีเซลล์กรวยในการรับรู้สีมากกว่าคนอื่น คือมีเซลล์กรวยสี่ประเภทจากคนทั่วไปที่มีแค่สามประเภทเท่านั้น ซึ่งจะสามารถมองเห็นสีได้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านสี โดยที่ปกติคนทั่วไปสามารถมองเห็นได้เพียง หนึ่ง ล้านสีเท่านั้น ภาวะนี้มักเกิดกับผู้หญิงเชื้อสายอินโดยูโรเปียน และมีโอกาสมากที่พวกเธอจะมีลูกชายที่มีอาการตาบอดสี เชื่อกันว่าภาวะนี้ส่งผลทำให้อัตราการเอาตัวรอดในธรรมชาติสูงขึ้น เพราะสามารถเห็นความแตกต่างของสีได้มากกว่าปกติ เช่น สามารถบอกได้ว่าคนคนหนึ่งกำลังป่วย เพราะสีผิวของเขาเปลี่ยนไปเป็นต้น สิบ มีรูเล็กๆใกล้ใบหู รูเล็กๆใกล้ใบหู หรือ Preauricular Sinus มีมนุษย์แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากทั่วโลกเท่านั้นที่มีรูนี้ บางคนจะมีข้างเดียวและส่วนน้อยที่มีทั้งสองข้าง โดยคนเอเชียและแอฟริกามีโอกาสเกิดขึ้น สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่พบว่ารูเหนือหูนี้เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่เหลืออยู่ของมนุษย์จากส่วนไหนกันแน่ แต่เชื่อกันว่าเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนามาจากทะเล ส่วนนี้ก็พัฒนามาจากส่วนที่คล้ายๆครีบปลานั่นเอง สิบเอ็ด มีช่องฟันหน้าห่างซึ่งเป็นผลมาจากพันธุกรรม มีร้อยละยี่สิบของคนบนโลกเท่านั้นที่มีลักษณะช่องฟันหน้าห่าง ซึ่งดาราบางคนยังเลือกที่จะเก็บฟันหน้านี้ไว้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่พอใจก็สามารถจัดฟันทำให้เข้ามาชิดกันได้ สิบสอง นิ้วโป้งงอมากกว่าปกติ นิ้วโป้งงอมากกว่าปกติ โดยสามารถงอได้ถึงประมาณ เก้าสิบ องศา เกิดจากยีนพิเศษ โดยมีเพียงร้อยละ ยี่สิบห้า ของประชากรโลกเท่านั้นที่ทำได้ สิบสาม ตาสีเขียวหรือตาสองสี มีสองปัจจัยที่กำหนดสีตาของมนุษย์คือเม็ดสีเมลานินและแสงที่ผ่านเข้ารูม่านตาโดยเม็ดสีเมลานินเป็นตัวกำหนดสีตาซึ่งจะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตแสงที่ผ่านเข้ารูม่านตาจะทำให้เกิดการกระจายแสงทำให้บางครั้งตาเรามีสีเข้มบางครั้งก็มีสีอ่อนนั่นเองโดยมีมนุษย์เพียง สองเปอร์เซ็นต์ บนโลกเท่านั้นที่มีตาสีเขียวซึ่งในยุคมืดของยุโรปนั้นเคยมีความเชื่อว่าผู้ที่มีตาสีเขียวเป็นตัวแทนของแม่มดด้วยนะครับส่วนผู้ที่มีตาสองสีนั้นเรียกว่าภาวะ heterochromia iridium เกิดจากความผิดปกติของยีนทำให้ตาทั้งสองข้างมีเม็ดสีเมลานินไม่เท่ากันซึ่งมีโอกาสเกิดเพียงหนึ่งในล้านเท่านั้นอย่างไรก็ตามภาวะตาสองสีนั้นสามารถเกิดได้จากหลายปัจจัยเช่นอุบัติเหตุหรือโรคก็ได้เช่นกัน จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบสาม ลักษณะหายากของมนุษย์เพื่อนๆมีลักษณะไหนพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ